โบราณท่านกล่าวว่าทุกข์มี 12 เหตุปัจจัยที่ร้อยเรียงกันทำให้เกิด ฟังเช่นนี้ เราอาจฟังแล้วต้องสะดุดเลยสำหรับนักคิดนักภาวนาทั้งหลายที่มีปัญญา ยุคสมัยนี้ ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่รู้จักแต่ทุกขเวทนา สอนให้พ้นทุกขเวทนา ไม่ได้มีปัญญาชี้สอนทุกข์ที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้แนะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทุกข์นั้น การที่จะดับได้ ท่านต้องไปดับที่เหตุทั้งสิ้น ไม่ใช่เอาเราเข้าไปดับทุกข์ ในอริยสัจอันเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ นั่นคือหลักเหตุหลักผล ทุกข์นั้นเป็นผลที่เรากำลังเผชิญอยู่ คือมีทั้งสุขและทุกขเวทนา เหตุในการเกิดนั้นสุขเวทนาก็มีทุกขเวทนาก็มี ครูบาอาจารย์พร่ำสอนกันให้พ้นทุกข์ด้วยการออกจากทุกขเวทนา เพื่อทำให้ตัวเราทั้งหลายมีสุขเวทนา นี่เป็นธรรมของชาวบ้านเขานะ มันเป็นลักษณะธรรมชาติของชาวบ้านเขาสอนกันเพื่อให้มีความสุข ไม่ใช่พระจริงๆสอน เป็นชาวบ้านถากหัวห่มฝาดเขาสอนชาวบ้านด้วยกัน ให้มีความสุขอยู่ในทุกอันมีเหตุจากการเกิด คนละอย่างกับที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นะ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ว่าทุกข์มันมีเหตุของมันอยู่ ถ้าจะดับทุกข์ต้องไปดับที่เหตุมัน ท่านหมายถึง เหตุดับ ทุกข์ก็ดับ พระพุทธองค์ท่านเมื่อได้ทรงตรัสรู้แล้วก็ได้มาพิจารณาทำการวินิจฉัยเหตุของมัน พระพุทธองค์ท่านจึงพบเห็นตรงตามความเป็นจริงที่ไม่ยิ่งไปกว่านี้ว่า เหตุของทุกข์ทั้งหลายที่เราต้องเวียนวนพบเจอเผชิญไม่มีที่สิ้นสุดมันมี 12 เหตุปัจจัย เหตุของความทุกข์ตัวแรกก็คือชาติ ชาติคือเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เรากำลังเผชิญ ชาติคือการเกิด เมื่อมีการเกิด ความสุขที่ชอบใจและความทุกข์ที่ไม่ชอบใจก็ย่อมมี ตรงนี้คนมีปัญญาจะเริ่มเห็นว่าที่พระหลายท่านสอนกันในการชี้ให้พ้นจากทุกข์ เริ่มมองเห็นว่านั่นเป็นเรื่องชี้ให้พ้นจากทุกขเวทนา ไม่ได้ชี้ให้พ้นจากทุกข์อันเกิดจากวัฏฏะที่พระพุทธองค์ทรงชี้สอน มันคนละทุกข์กันแล้ว เราจึงทำตัวด้วยการปล่อยวางกัน ไม่ยึดมั่นถือมั่นกัน ไม่โกรธกัน ไม่เกลียด ไม่อาฆาตพยาบาทกัน เป็นคนดี เป็นอะไรก็ตามที่สมมุติว่าดี ทำแล้วมีความสุข นี่ เราชี้สอนให้พ้นทุกข์กันแบบนี้ แต่ที่พระพุทธองค์ชี้ ท่านชี้ว่าทุกข์ทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เหตุนี้ก็คือชาติ ชาติก็คือการเกิด เมื่อมีการเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความเศร้าโศกเสียใจคร่ำครวญร่ำไห้ ถูกใจ สุขใจ ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ต้องมี มันมีเพราะอาศัยเหตุคือการที่เกิดมานี่แหละ นี่ เหตุของทุกข์ เมื่อรู้เหตุ ก็ต้องดับเหตุ แต่เหตุแห่งทุกข์ที่ชื่อว่าชาติคือการเกิด มันอาศัยเหตุของมันอีก นั่นก็คือภพ ภพเป็นเหตุให้เกิดชาติ หากจะดับชาติก็ต้องไปดับที่ภพก่อน ภพดับ ชาติจึงจะดับ ชาติดับ ทุกข์ก็ดับเช่นกัน แต่ภพมีอุปาทานเป็นเหตุ จะดับภพต้องไปดับอุปาทานก่อน อุปาทานดับ ภพจึงจะดับได้ นี่ เหตุของทุกข์ทั้งหลาย มันร้อยเรียงกันมาเป็นแบบนี้ ท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย ท่านเข้าใจไหม พระพุทธองค์ท่านได้วินิจฉัยจนไปถึงที่สุดแห่งเหตุ นั่นก็คืออวิชชา อวิชชาเป็นที่มาเบื้องต้นแห่งเหตุทั้งปวง การดับทุกข์ท่านชี้ให้ไปดับเหตุสุดท้ายที่เป็นต้นกำเนิดที่เรียกว่าอวิชชา แต่อยู่ๆไปดับอวิชชาเลยนี่ก็ไม่ได้ ท่านจะต้องฝึกปฏิบัติ ภาวนาตามหลักพุทธจนเข้าใจ และดับเหตุไปเรื่อยๆด้วยปัญญาญาณจนเข้าถึงตัวอวิชชา ดับทุกข์ทั้งหลายด้วยการตีอวิชชา การตีอวิชชาแตก นั่นก็คือความเข้าใจแห่งเหตุทั้งปวงว่ามันมีการร้อยเรียงกันมาเป็นเช่นนี้ มีทั้งสิ้น 12 เหตุปัจจัย นี่เป็นแนวทาง นี่เป็นเส้นทางแห่งพุทธะที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบเพื่อก้าวไปสู่การดับทุกข์ และท่านต้องเดินและดับด้วยตัวท่านเอง ไม่มีใครดับให้ท่านได้ นี่ การดับทุกข์ในพระพุทธศาสนาอันเป็นการดับเหตุปัจจัย แยกเหตุออกมาได้ 12 เหตุปัจจัย ท่านเรียกชื่อเหตุนี้ว่าวงล้อปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเป็นอาการแห่ง 12 เหตุปัจจัยที่ทำให้ทุกข์วนเวียนไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าจะดับทุกข์ให้บวชเข้ามาดับที่เหตุตรงนี้ ไม่ใช่ดับที่ทุกขเวทนาอันเป็นการเกิดที่เรียกว่าชาติไปแล้วแบบนั้น ชาติยังดับไม่เป็น ไม่รู้จักชาติอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วจะดับทุกข์แบบพระพุทธเจ้าสอนกันได้เยี่ยงใด ในเมื่อสอนกันแค่การดับทุกขเวทนาอันเป็นธรรมที่เป็นอัตตาอันเนื่องมาจากความไม่ถูกใจของตนเองทั้งสิ้น โดยพระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง